ผลวอลเลย์บอลหญิงไทยเฉือนชนะเวียดนามส่งท้ายศึก ซี วี ลีกสนามแรก วอลเลย์บอลหญิงไทยหืดจับเอาชนะเวียดนาม สามต่อสอง เซต ชนะ สาม นัดรวดส่งท้ายศึก ซี วี ลีก สองพันยี่สิบสี่ สนามแรก การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ซี วี ลีกครั้งที่ สี่ มีทีมชั้นนำของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ร่วมการแข่งขัน สี่ ประเทศ ประกอบด้วยอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม และไทย แข่งขันรวม สอง สัปดาห์ สำหรับสนามแรกจะแข่งที่เมืองหวินฟุก ประเทศเวียดนาม ระหว่างวันที่ สองถึงสี่ สิงหาคม หกเจ็ด เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม หกเจ็ด วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ลงสนามนัดที่ สาม พบเวียดนาม หลังจากนัดแรกชนะอินโดนีเซีย สามต่อศูนย์ เซต และชนะฟิลิปปินส์ สามต่อศูนย์ เซต ขณะที่เวียดนามนัดแรกชนะฟิลิปปินส์ สามต่อหนึ่ง เซต ชนะอินโดนีเซีย สามต่อศูนย์ เซต เกมนี้โค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาค หัวหน้าผู้ฝึกสอนจัดผู้เล่นชุดเดียวกับ สอง แมตช์แรก เซตแรกสาวไทยออกสตาร์ทได้เหนือกว่า ทั้งบอลหัวเสา สลับบอลเร็ว ทำแต้มต่อเนื่อง แม้ว่าเวียดนามจะใช้ทานที่ทานทุยกัปตันทีมเป็นตัวหลักทำแต้ม แต่จังหวะการลุกยังไม่ดีพอ ส่งให้ทีมไทยเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด แต้ม เซตสอง เวียดนามส่งเงียนที่บิ๊กตะเวียนบี หลังตัวเก่ง ตั้งแต่ต้นเกม หวังเก็บเซตนี้ให้ได้และเล่นลุกได้ดีขึ้น ส่วนลูกยางสาวไทยบอลแรกเล่นไม่ดี เล่นผิดพลาดหลายจังหวะ แก้เกมด้วยการส่ง ธนัชชาสุขสดและณัฐนิชาใจแสนลงมาสุดท้ายต้านไม่ไหวแพ้ไป ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบเก้า แต้มเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง เซต เซตสาม ลูกยางสาวไทย ฟอร์มยังไม่เข้ามือทำให้แต้มสูสีสลับกันขึ้นนำต้องส่ง ธนัชชาสุขสดและณัฐนิชาใจแสนกลับมาลงอีกครั้ง ช่วงกลางเซตช่วงส่งท้าย ดลพรสินโพลงมาเสิร์ฟ แต่ไล่ไม่ทันพ่ายไป ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า แต้ม เวียดนามนำ สองต่อหนึ่ง เซต เซตสี่ เวียดนามยังใช้เหงียนที่บิ๊กตะเวียนเป็นหลักเช่นเดิม ส่วนทีมไทย เปลี่ยน วิมลรัตน์ลงมาช่วยให้ทีมทำเกมลุกหลากหลายขึ้น และเอาชนะเซตนี้ไปได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด แต้ม เสมอกัน สองต่อสอง เซต เซตตัดสิน ทีมสาวไทยเล่นได้เหนียวแน่นและตบทำแต้มต่อเนื่องเอาชนะไปได้ สิบห้าต่อสิบสาม ทำให้ชนะแบบหืดจับ ทำให้ทีมชาติไทยชนะ สาม นัดรวดมี แปด คะแนน ส่วนเวียดนามชนะ สอง แพ้ หนึ่ง มี เจ็ด แต้ม ฟิลิปปินส์ชนะ หนึ่ง แพ้ สอง มี สาม แต้ม และอินโดนีเซียแพ้ สาม นัดรวด ไม่มีแต้ม ส่วนโปรแกรมต่อไปของวอลเลย์บอลหญิงไทยจะกลับมาลุยศึก ซี วี ลีก สองพันยี่สิบสี่ กันต่อ สัปดาห์สอง จะแข่งกันที่ประเทศไทย เก้าถึงสิบเอ็ด สิงหาคม หกเจ็ด